จะแปรงแต่รักนั้นมันแรงมาเรามารักกันให้ระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเทิงจะไม่ตะเลิดเปิดเปิงไปเที่ยวรักใครใคร ระเบิดเถิดเทิงความรักเรายิ่งใหญ่ ดังกว่าใครใคร ระเบิดเถิดเทิง
วันนี้ขอเสนอตอนโรคความจำเสื่อม
อะไรจะมาทีเนี่ยตั้งนมตั้งนานแล้ว น่าจะมาได้แล้ว อายุก็มากก็ไม่น่าจะเที่ยวเลย เอาตามตลอด
ใครตามแหละเท่งเอ็งเป็นอะไรไป
มันตามฉันมาตลอดเลยเนี่ย
ใครตาม
เงา พ่อมาหาเนี่ยทำไมไม่มาทีป่านี้แล้วเนี่ยโอ้คนกำลังเดือดร้อนอยู่
แกคงจะหลงลืมมั้งหนทางเข้าบ้านแล้วป่านนี้ไปหลงที่ไหนก็ไม่รู้
ปัญญาอ่อนแล้วยายชา
อาปัญญาแข็งก็ทิ่มกับบานสิวะ เองไม่รู้หรือว่ายังไงเฮ้ยไอ้เท่ง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อมาหาขี้หลงขี้ลืมฮะขนาดเอาของไปถวายวัดนะถวายให้หลวงพ่อยังถวายผิดถวายถูกนี่โว้ยนี่โว้ยขนาดแกท่องนะโมนะโว้ยยังท่องผิดเลยโว้ย
จำไว้เลยนะต่อไปนี้คนในซอยนี้นะ ห้ามนินทาพ่อมาหา ถ้าใครนินทาแล้วก็ เจอดี
เจอดี
อย่า พ่อฉันไม่มีคนผมก็เลยมาหรอก ความจริงก็น่าจะมาได้แหละจะป่านี้แหละอ้าวพ่อโอ้ย คิดถึงเลยคิดถึงเลย
เดี๋ยวเอ้ย
อะไรล่ะ
อ้าวเอ็งเป็นใครเนี่ยอยู่ๆมาอ้าวมากกมากอดมาเรียกพ่อลูกพ่อสงสัยจะคนซอยอื่นมั้งเนี่ย
นี่อย่ามาแกล้งเลยนี่พ่อ จะ อะไรอ่ะ
ฉันไม่มีเมียจะมีลูกได้ไงมาเรียกพ่อ
ก็ไอ้เท่งลูกบุญธรรมพ่อไง
เอา
เดี๋ยวนี่ไม่ต้องเรื่องมากอะเฮ้ยนี่ขอตังค์เลยไปซื้อของให้สาวหน่อย
ฟังชัดๆไม่ให้เว้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่พ่อพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย ขาดไปเลยดีกว่า ไม่ขอก็ได้ เดี๋ยวไปขอ หนังตุ่มก็ได้เงินแค่นี้
อะไรวะเนี่ย
ขอแค่นี้ไม่ได้ถูก
อะไร
จำไอ้แท่งไม่ได้เหรอ
เอาจะบ้าแล้วไอ้เท่งทำไมจะจำไม่ได้มันลูกบุญธรรมฉัน
ก็ใช่ไง
มันสารหรือเปล่านี่ยายชา
เท่งเมื่อกี้มันมาหายังไล่มันไปเลยนั่นแหละไอ้เท่งลูกมาหาละ
ไอ้เท่งเหรอ
ฮะ
ฉันไล่มันเหรอ
มา
ปวดหัววะเฮ้ยยังไงวะ
ไปนั่งที่ร้านยายหม่ำดีกว่าปะ
ได้
โอ้ลงนั่ง
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้งงไปหมด
เอาอะไร นมเย็นนมเย็นแก้ว
นมเย็น เอามาหาไม่เคยกินนมเย็นนะมีแต่กินโอเลี้ยงนะ
เหรอ อุ้ยมันหลงเลยเอาเลี้ยงอย่างเดิมเหมือนเดิม เฮ้ยตอนนั้นฉันนั่งโต๊ะไหนวะ
ตัวนี้
ใช่ ไอ้ก้อ
อะไร
โอเลี้ยงได้หรือยัง
จะนีนายเลี้ยง
อ๋อลืมไปโทษเลย
เฮียแปะ
แปะโกเรียกเถอะ ซื้ออะไรอ่ะ
เอาน้ำมันพืชสักขวดละกันเอาแบบว่าไอ้ยี่ห้อที่มันมีของแถมมีป่ะ
ไม่มีหรอก
นี่แปะ ไม่มีแถมแปะก็ต้องแถมเองสิเอาแบบว่าจะได้เป็นเชิญชวนลูกค้าให้มาซื้อไงแบบว่าสินน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยขาดทุนตายเลยหรือจะเอาเปล่าเนี่ย
เอาขวดเอายี่ห้อที่มันไม่ค่อยแพงแล้วกันเอาขวดนึงอะ
60 บาท
60น้ำมันพืช60
ก็60เลย
ลดหน่อยละกัน30นะ
60 บาทหรือต่อ30ขายอย่างเงี้ยขาดทุนแย่เลย เจ๊หม่ำด่าตายเลยหรือ
ไอ้โก้
งกจริง
โอเลี้ยงได้ยังเนี่ย
ลืมไป
อ่ะ
ก็ให้ไปแล้วล่ะ
ลืมไว้ลืมโทษ
สั่งอยู่นั่นน่ะ
ลืม
อ้าว
ก็สั่งมาแล้วไงเอา
ใครเอาน้ำยาล้างจานเนี่ยไปซักผ้าเนี่ย ฮะ
ไอ้ตังเบียร์อีกแล้ว
ใคร แกแน่ๆเลยตกลงเป็นใคร
วัว
ที่หลังทำให้มันรู้นั่นมั้งดิเพราะนี่เป็นน้ำยาล้างจานไปซักผ้าได้ไงทีหลังอย่าให้มีอีกนะ เข้าบ้าน
ไปนะโก
โชคดี
ไอ้โกมึงจะเอาไงกูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอเลี้ยงได้หรือยัง
โทษ แม่ลืมทุกที
ไม่ได้กินเลย
โอ้
นี่ อ้าวยายองเอ้ย
ตุ้ม
ยายตุ้ม
นี่ พ่อมาหาตัวดีนะเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ชักเอาใหญ่แล้วนะ
อะไร
อะไรก็วอตสิ ลืมตะเท่งได้ไงตะเท่งอ่ะลูกแท้ๆลืมได้ยังไงฮะ มันขอเงินนิดขอเงินหน่อยให้มันใช้ไม่ได้หรือไงต้องเดือดร้อนฉันทุกทีเลยอ่ะ
จะบอกให้ความจริงว่าหมู่นี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะฉันขี้หลงขี้ลืมยังเรียกโอ่งเลย ใช่ไหม โอเลี้ยงได้หรือยังมึงมองอยู่เนี่ย
นั่นไงเลี้ยงได้แล้ว
เอาโทษไปลืม
มาหาว่ามาหาเป็นโรคขี้ลืม
ไม่ลืม
ฉันว่าไอ้เท่งมันก็เป็นเหมือนพ่อมาหาเหมือนกันเลยนะพ่อลูกกันมันก็ไม่น่าจะแตกต่างกัน
ใครเอาไม้กวาดเนี่ยไปแช่น้ำมันไม่ใช่ไม้ถูพื้น
อะไร
ตีตั้งเบอร์เลย ไม่ว่าลืมไปนี่ว่าไปถูผ้า เฮ้ยถูบ้านเหรอ มีหน้าเปียกชุ่มไปหมด อุตส่าห์จำบทตั้งนาน
ไม่น่า
เนี่ย
นะคุณลืม
เจ้เนี่ยหลงลืมเลยเอ๊ะข้าจะบ้าไปใหญ่แล้วเอง
นี่ว่าก็ไม่รู้เป็นไง
ไปกินยาพักผ่อนให้เพียงพอมั่ง
นี่นะแล้วหนังสือพิมพ์เขาลงนะว่าคนที่เป็นโรคขี้หลงขี้ลืมนี่นะจะมีความจำสั้นๆเหมือนอาแปะกับพ่อมหาเนี่ยแล้วในที่สุดก็ต้องตายเพราะว่าไม่มียารักษาได้
นี่มันเราต้องตายด้วย
เฮ้ย
อุ้ยไม่อยากตายอ่ะ
มันร้ายแรงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ถ้างั้นมหาเนี่ยเป็นตัวที่มาเผยแพร่เชื้อโรคนะเนี่ย ไป
เจ๊มามันก็ตายด้วยนะเจ๊
ก็ต้องตายที่
ตายแล้ว ตาย
เอาเผาที่
ฉันซื้อน้ำมันพืชไป
แล้วยังไง
ทอนเงินฉันไม่ครบตายเลยตายทอนเงินฉันไม่ครบเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วให้นับดีๆเห็นไหมดูซิครบไหมนั่นน่ะบาทนึงอ่ะเอามา
เอาไป
บาทนึงอ่ะเอามา
บาทนึงอะไรอ่ะเลื่อยว่า500ต้องทอน400
อ้าว
ไม่ครบเปล่า
ดี400ครบ อ่ะฉันให้อภัยแล้วกันนะแต่ทีหลังนะอย่าทอนขาดอย่างนี้อีกนะดิ
เขาเลย
เป็นอย่างนี้เองไหนนางหนูเนี่ยมันก็ปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อบ้าบ้าบอบอ
เป็นไรหรอกฉันก็เข้าใจแต่เขาไม่ปั๊มเป๋อไม่เป็นผัวแกหรอก
แต่ถ้าเป็นตอนสาวๆนะก็เขาจะตบล้างน้ำชาเสีย
นี่ไอ้แปะ
อะไร
โอเลี้ยงละได้หรือยัง
นี่ไง
นี่เจ๊หม่ำ
อะไร
ฉันว่าอีตามหาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เอาเชื้อโรคมาแพร่แล้วก็ติดคนในซอยไปหมดจะได้หลงหลงลืมลืมเหมือนแกเลยพ่อมหาฉันว่าฉันจะไปบอกคนในซอยว่าอยากก็เข้าใกล้พ่อมหาถ้าเข้าใกล้แล้วอาจจะหลงจะลืมเหมือนพ่อมหาก็ได้ระวังหัวแกไปด้วยนะ
เสร็จแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
พี่เป็นไงอะขายดีไหม
เลือกเอาเลยครับขายดีเหมือนกันทุกวันเลย
เหรอ
แต่เงินไม่รู้ไปไหนหมดเนี่ย
โอ้ยพี่ลืมเก็บตังค์มั้งนี่เงินก็หายหมดสิไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เดียว เงินยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
โอ้ย พี่นี่ขี้ลืมจริงเลยก็ให้ไปแล้วเนี่ยนะตอนพี่คุยกับฉันเมื่อกี้นี่ไง
ไหนไม่ได้ให้
โอ้ยตายเลยดีนะพี่เตือนยังไม่ได้ทอนตังค์ฉันเลย ให้ไป50เมื่อกี้หนังสือเล่ม15 2เล่ม30ทอน40ไงโอ้40พี่สิขอบใจจ้าไปนะ
ขอโทษนะ
ขายดีๆนะ
จ้า
เอา นนท์ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่ แต่งตัวสวยมากเลยนะรู้ไหมวันนี้ประสิทธิ์ตามหาเธอทั้งวัน
ว้ายตามหาทำไมเหรอ
จะเก็บค่าเช่าบ้าน
ว้ายให้ไปแล้วอะไรกันพี่ประสิทธิ์พี่นี่ขี้ลืมจริงๆเลยก็ให้ไปแล้วเดือนที่แล้วไง
ว้ายให้แล้วเหรอ
อ๋อ
นี่
ฮะ
โอ้ยนี่ เธออย่ามาตูนะถ้าคุยเรื่องเงินต้องคุยกันนะมานั่ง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 ก่อนนั่งก่อน ไหนพูดสิ
ฮะ
ยายนุ่นเธอให้เงินเที่ยงแต่เมื่อไรทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็ให้ไปเร็วให้ไปเร็วพูดเท่าไหร่ทำไมไม่รู้ฟังให้ไปเร็วเดือนที่แล้วอะฉันถูกหวยแล้วก็เลยให้ไปเลยรวบยอด2 เดือนเลยไงจำได้เปล่าเดือนนั้นที่ฉันถูกหวยอะ
อุยตายแล้ว
ที่ฉันจะไม่พูดอะไรให้คิดอีกแล้ว
ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ หรือว่าฉันจะติดโรคความจำเสื่อมจากพวกชาวบ้านแถวนี้อ่ะ อุ้ยตายแล้ว นุ่น ถ้าประสิทธิ์เป็นโรคนั้นขึ้นมาจริงๆ ประสิทธิ์ทำใจไม่ได้นะ ประสิทธิ์กลัวโรคนั้นโรคนั้นน่ากลัว
แต่ฉันว่าประสิทธิ์น่ากลัวกว่าโรคนั้นอีกนะ
จะทำยังไงดีอะ
เอางี้ไปพักผ่อน
พักผ่อนแล้วโรคดีขึ้น
ใช่ไปพักผ่อนเลย
นุ่นไม่โกหกประสิทธิ์นะ
ไม่โกหก
ถ้าอย่างประสิทธิ์ขอโทษนุ่นด้วยนะที่ประสิทธิ์ทวงตังที่ทางที่นุ่นให้ประสิทธิ์แล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ไปนะ
ประสิทธิ์ครับ
นอนหลับให้สบายแล้วกันนะ
ขอโทษนะนุ่นนะ
จ้าบ๊ายบาย ลองออกไปที เจ๊
อะไรเหรอ
ซื้อของหน่อยสิ
เอาอะไร
เอาทุกอย่างเลยอย่างละชิ้นน่ะ
เอาทุกอย่างเลยเหรอ จะดีเหรอ เอา
เอาทุกอย่างเลยร้านเลยอย่างละชิ้นน่ะ
ในร้านนี้เอาหมดเลยนะ
ได้ยังเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ หนึ่ง สอง อันนี้240 430 840 3 บาท480 1,000 2,500
ขอบใจจ้า
เอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่จ่ายตังค์นี่อุตส่าห์ใส่ถุงแล้วยังไม่จ่ายตังค์อีก
อะไรทุก
อุตส่าห์ใส่ถุงให้แล้วยังไม่จ่ายตังค์อีก
แหมเหมือนกันนะใส่ไม่ใส่เจ๊เจ๊ขี้ลืมจริงเลยอะ
ลืมอะไร
โอ้ยเจ๊ติดตังไว้ 5,000 จำไม่ได้เหรอ เจ๊ติดไว้เนี่ยนะฉันซื้อ 2,500 เจ๊ก็หักไป 2,500 เหลืออีก 2,500 อ่ะ ยกให้ก็ได้คนซอยเดียวกันเอาวะช่างมัน จิตน้ำใจมันก็ต้องมีกันบ้างใช่ไหมเจ๊เอาเป็นว่ายกให้ละกัน 2,500 นะมันก็ไม่ต้องคืนละกันเอาเป็นว่าของนี้ก็หักไปนะเจ๊นะโอเคนะ ไปนะเจ๊
ติดตังค์มันตอนไหน
ความฮายังไม่หมดเพียงแค่นี้ ติดตามชมกันต่อช่วงหน้านะครับ